พณท่านนายโฮมัด ชาฮาบุดดิน ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศกรุงธากา ในโอกาสวันเอกราชและวันชาติของสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศ ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อสันติสุขความผาสุกร่มเย็นและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวบังกลาเทศตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศมีความสัมพันธ์ที่เจริญรุดหน้าอย่างมากซึ่งเป็นการยืนยันถึงความมุ่งมั่นร่วมกันในการส่งเสริมและกระชับความร่วมมือกันในหลากหลายด้านไม่ว่าจะเป็นการค้าและการลงทุนการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์การแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมและการพัฒนาอย่างยั่งยืนข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยการสนับสนุนอย่างเข้มแข็งของท่านประเทศของเราจะแสวงหาโอกาสใหม่ๆเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือให้เพิ่มพูนยิ่งขึ้นอันนำมาซึ่งประโยชน์สุขเป็นอเนกประการแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายสืบต่อไปพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
เวลา 6:56 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทรงร่วมงานวันครบ 9 รอบ 108 ปีแห่งการสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในการนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นทรงบาทพระสงฆ์จำนวน10 รูปบริเวณเสาธงณหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมกับคณะผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรนิสิตเก่าและนิสิตปัจจุบันภายหลังทรงบาททรงมีพระราชปฏิสันถานกับคณาจารย์และบุคลากรแต่ละคณะและสาขาวิชาต่างๆโอกาสนี้คณาจารย์บุคลากรนิสิตและนิสิตเก่าจุฬาเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของแล้วทรงปลูกต้นจามจุรีต้นไม้ประจำมหาวิทยาลัยจำนวน1ต้น จากนั้นทรงพระดำเนินไปอย่างหน้ามุขหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายกสภามหาวิทยาลัยผู้บริหารมหาวิทยาลัยผู้แทนคณาจารย์บุคลากรนิสิตเก่าและนิสิตปัจจุบันเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 70 พรรษา 2 เมษายน 2568 โอกาสนี้มีพระราชดำรัสในการสนับสนุนการดำเนินงานช่วยเหลือกิจการงานต่างๆของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพื่อให้เป็นสถาบันการศึกษาที่นอกจากจะให้ความรู้ด้านวิชาการแล้วจะยังประโยชน์แก่สังคมประเทศชาติและนานาประเทศจากนั้นประชาคมจุฬาที่มาเฝ้าทูลละอองพระบาทร่วมกันขับร้องเพลงมหาจุฬาลงกรณ์เพลงประจำมหาวิทยาลัยซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชนิพนธ์เพลงและพระราชทานให้แก่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ต่อจากนั้นนายสุรเกียรติเสถียรไทยนายกสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกราบบังคมทูลประกาศราชสดุดีในฐานะที่ทรงเป็นศิษย์เก่ากิตติภูมิดีเด่นและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเข็มพระเกี้ยวเพชรชมพูเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพศาสตราจารย์วิเลิศภูริวัชระอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโล่ศิษย์เก่าเกียรติภูมิดีเด่นในฐานะที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาอย่างต่อเนื่องยาวนานโอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์เนื่องในโอกาสฉลอง 108 ปีแห่งการสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประกอบด้วยเพลงโหมโรงมหาจุฬาลงกรณ์โดยวงมหาดุริยางค์ไทยเยาวชนแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยการอ่านทำนองเสนาะและการบรรเลงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ระบำถวายพระพรเฉลิมพระเกียรติและการขับร้องและบรรเลงดนตรีไทยชุดค้างคาวบทพระราชนิพนธ์และการแสดงพระราชทานในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยวงสายใยจามจุรีและวงดนตรีสากลสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและการแสดงประกอบโดยคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโอกาสนี้ทรงซอด้วงร่วมกับวงสายใยจามจุรีและวงดนตรีสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังโถงอาคารมหาจุฬาลงกรณ์ทรงเปิดแปรคลุมพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้วทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระบรมฉายาลักษณ์ทั้งนี้อาคารมหาจุฬาลงกรณ์เป็นอาคารสำคัญหลังแรกที่อยู่คู่มหาวิทยาลัยนับตั้งแต่ก่อตั้งเมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2459 โดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินมาทรงวางศิลาฤกษ์เมื่อปี 2458 ได้รับการบูรณะซ่อมแซมหลายครั้งให้เหมาะสมกับการใช้งานในแต่ละสมัยในปี 2566 ได้บูรณะและเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวไปประดิษฐานอย่างสถานที่อื่นเมื่อบูรณะแล้วเสร็จจึงเชิญกลับมาประดิษฐานณโถงอาคารมหาจุฬาลงกรณ์เพื่อความเป็นสิริมงคลและสง่าราศีแห่งอาคารมหาจุฬาลงกรณ์และมหาวิทยาลัยสืบไป ในตอนบ่ายเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดเรือนไทยอรุณโรจนาซึ่งนิสิตใหม่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรุ่นเข้าศึกษาปีการศึกษา 2516 ได้ร่วมกันจัดทำโครงการบ้านทรงไทยอรุณโรจนาเพื่อใช้เป็นศูนย์เรียนรู้ด้านสถาปัตยกรรมไทยและใช้ประโยชน์ในการทำกิจกรรมต่างๆของนิสิตปัจจุบันนิสิตเก่าและบุคลากรรวมถึงประชาชนทั่วไป โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานชื่ออาคารเพื่อเป็นที่ระลึกในโอกาส 50 ปีน้องใหม่จุฬา 2516
เวลา 17:10 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังงานปิดภาคเรียนประจำปีการศึกษา 2567 ณ โรงเรียนอนุบาลพไทยวิทยามูลที่ชัยพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะ พระอนุสาวรีย์พลเรือเอก พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์จากนั้นพระราชทานเกียรติบัตรแก่ครูและนักเรียนที่ได้รับรางวัลจำนวน 91 คน และพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนนักเรียนเข้าใหม่เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายตัวเป็นนักเรียนจำนวน 40 คน และผู้แทนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 25 คน เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลา โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงของนักเรียนประกอบด้วยการขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ในบทเพลงชะตาชีวิต การแสดงประกอบเพลงปลุกใจรักกันไว้เถิดและละครร้องเรื่องพระสุพรรณกัลยา ทนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนา รับโอนกรรมสิทธิ์ที่ดิน พร้อมกิจการโรงเรียนอนุบาลพไทยวิทยา ซึ่งนางทัศนีพไทยฉันร่วมกับบริษัทแฟกซ์ไลท์จำกัดน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิดำเนินกิจการโรงเรียนต่อเนื่อง โดยมูลนิธิได้โอนกิจการโรงเรียนเป็นชื่อมูลนิธิชัยพัฒนาเมื่อปี 2562 และได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานชื่อโรงเรียนอนุบาลพไทยวิทยามูลนิธิชัยพัฒนา ปัจจุบันมีอายุครบ 73 ปี เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 2,066 คน ครูและบุคลากรรวม 97 คน จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานวิชาการของนักเรียนที่ได้รับรางวัลระดับชาติประจำปีการศึกษา 2567 ซึ่งจัดการเรียนการสอนตามรูปแบบปกติ มีการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ตามมาตรการ Sandbox Safety Zone in School ได้มีการจัดการเรียนการสอนโดยมุ่งเน้นวิชาการควบคู่คุณธรรม อาทิโครงการเด็กดีศรีพไทยให้ความรู้อบรมสั่งสอน ส่งเสริมให้ขวัญกำลังใจและคัดเลือกนักเรียน ที่เป็นแบบอย่างที่ดีในทุกห้องเรียน มีกิจกรรมเข้าค่ายธรรมะ โครงการส่งเสริมเรื่องการออม การฝึกระเบียบวินัย และการฝึกมารยาทไทย การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning มีกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย เพื่อฝึกการคิดวิเคราะห์การใช้เหตุผล รวมทั้งเน้นการจัดการเรียนการสอนที่เปิดโอกาส ให้นักเรียนได้คิดอย่างสร้างสรรค์กล้าแสดงออก รวมถึงมีนโยบายให้ครูวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อปรับปรุงแก้ไขและเป็นที่ปรึกษาให้แก่นักเรียนที่ต้องการความช่วยเหลือนอกจากนี้ได้จัดกิจกรรมเสริมตามความสนใจของนักเรียนในด้านต่างๆ พร้อมทั้งส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน ความสามารถทางวิชาการในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ทั้งภายในและนอกโรงเรียน โดยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนสอบได้คะแนนเต็ม ในวิชาคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษ และสอบได้คะแนนเฉลี่ยทุกวิชาสูงกว่าระดับประเทศ โดยปีการศึกษา 2568 จะจัดกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียน มีนิสัยรักการอ่าน ฝึกการอ่าน การเขียน การพูดภาษาไทยให้ถูกต้อง และกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีความประพฤติ และกิริยามารยาทตามวิถีไทย โอกาสนี้ทอดพระเนตรห้องครัวที่ปรับปรุงใหม่ ทดแทนห้องครัวเดิมที่ใช้งานมานานกว่า 50 ปี เพื่อให้ถูกต้องตามสุขลักษณะที่ดีด้วย
ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางพัติเมาะสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานวินัยทองนวลเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดรถยนต์กองร้อยทหารพรานที่ 4406 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 44 เหตุเกิดบริเวณหมู่บ้านบางงูยูริงตำบลบือเระอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2568
ที่อุโบสถวัดสารโคดมอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศักดิ์องคมนตรีและพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีรองประธานคณะทำงานการเงินและปรับปรุงภูมิทัศน์วัดสารโคดมร่วมประชุมคณะทำงานโดยมีระเบียบวาระการประชุมอาทิการจัดพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานปี 2567 โครงการก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ชุมชนทับยาแนวทางการปรับปรุงแบบผังวัดสารโคดมและภูมิทัศน์โดยรอบแนวทางการปรับพื้นที่และการก่อสร้างเมรุเผาศพร่างคำสั่งแต่งตั้งคณะอนุกรรมการการเงินและปรับภูมิทัศน์วัดสารโคดมทั้งนี้วัดสารโคดมเคยประสบอุทกภัยหลายครั้งส่งผลให้เสนาสนะตลอดจนภายในบริเวณวัดชำรุดทรุดโทรมคณะกรรมการอำนวยการบูรณปฏิสังขรณ์จึงเล็งเห็นความสำคัญของวัดสารโคดมและพระพุทธชินวรมุนีพระประธานพระอุโบสถจึงเห็นสมควรให้มีการพัฒนาบูรณปฏิสังขรณ์และปรับภูมิทัศน์ให้มีความสง่างามเพื่อเป็นสถานที่อำนวยประโยชน์แก่พุทธศาสนิกชน จากนั้นองคมนตรีลงพื้นที่สำรวจสถานที่ภายในวัดและดูแนวก่อสร้างโครงการก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ชุมชนทับยาระยะทาง 3,786 เมตรแบ่งเป็น 3 ช่วงโดยเริ่มตั้งแต่วัดสุทธาวาสผ่านหน้าวัดสารโคดมสิ้นสุดที่วัดราชประสิทธิ์ซึ่งดำเนินการไปแล้วร้อยละ 39 คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนมีนาคม 2569 ส่วนการปรับภูมิทัศน์ภายในวัดจะมีการจัดสร้างอาคารเพิ่มเติมอาทิเมนศาลาธรรมสังเวชศาลาปฏิบัติธรรมและอเนกประสงค์มีการก่อสร้างทางหลวงพัฒนาพื้นที่ระดับภาคทางหลวงหมายเลข 311 ซึ่งผ่านบริเวณด้านหน้าทางเข้าวัดอาจจะเป็นการพัฒนาตามนโยบายหลักพลังบวรมุ่งเน้นให้มีการเชื่อมโยงระหว่างวัดกับชุมชนเพื่อให้พัฒนาไปพร้อมกันในทุกด้าน
ที่ห้องอบรมศูนย์ฝึกจิตอาสาภาค 1 อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีพลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคที่ 1 ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 1 เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานภาค 1 รุ่นที่ 6 ประจำปี 2568 ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานหลักสูตรจิตอาสา 2504 และพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เพื่อให้การฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสามีความครบถ้วนสมบูรณ์ ทั้งมาตรฐานองค์ความรู้และความเป็นอยู่ของผู้เข้ารับการอบรม โดยหลักสูตรพื้นฐานมีเนื้อหาวิชาอบรม 5 หมวดวิชาคือ หมวดวิชาการพัฒนาบุคลิกภาพ หมวดวิชาอุดมการณ์และสถาบันพระมหากษัตริย์ หมวดวิชาองค์ความรู้ด้านจิตอาสา หมวดวิชาองค์ความรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และหมวดวิชาการศึกษาดูงาน นอกจากนี้ยังมีการแบ่งกลุ่มศึกษาเป็นคณะ ทั้งการสัมมนาแผนพัฒนาและแผนภัยพิบัติ การบรรยายและการเป็นวิทยากร โดยมีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิบรรยายพิเศษในหัวข้อต่างๆ อาทิ โครงการจิตอาสาพระราชทาน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และการใช้สื่อประชาสัมพันธ์อย่างสร้างสรรค์ ซึ่งศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทาน ได้คัดเลือกผู้ที่มีคุณสมบัติมีความเหมาะสม ในพื้นที่ภาคกลาง 25 จังหวัด และกรุงเทพมหานคร ประกอบด้วยประชาชน เยาวชน ทหาร ตำรวจ ข้าราชการพลเรือน และนักเรียนเหล่าทัพ รวม 210 คน โดยทำการฝึกอบรม ระหว่างวันที่ 25 มีนาคม ถึง 10 เมษายนนี้